โอเคครับผมก็ขอกลับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้มาอยู่ผมอีกครั้งนะ ByFlukeZo ครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นในเกมของ HomeSweetHomeSurvive อีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราก็จะมา เล่นในตัวของ Survive นะครับก็ครั้งที่แล้วผมเล่น Survive ไปก็แพ้นะ แต่วันนี้เราจะมาเล่นให้ดูใหม่นะครับก็ไม่รู้มันจะชนะหรือเปล่าปะเข้าเกมดิ คือไม่พูดพร่ำทำเพลงให้มันนานมากยืดยาว เข้ามาแล้วหาห้องไว้นะมาดีเอ้ยเจอ Hunter Level 10เราเล่นเป็น Survive โปรไฟล์อย่างสวยอะคืออยากได้โปรไฟล์เขามากเลย What เสียงเกมหายเสียงเกมหายเอ้าเสียงก็เปิดนี่หว่าทำไมเสียงไม่มีวะ แต่พยายาม เปิดกล่องไป ใครเขาโดนตีวะ เมื่อกี้ได้ยินเสียงเหมือนคนโดนตี เราก็เล่นเป็นตัวเดิมนะครับ น้องนิพา โอ้ เห็นแล้ว ลงล่างก่อนแล้วกัน
โอ้ย
พอดีเมื่อกี้เดินไปเจอพอดี
เจออะไร
เจอผี โจรไม่เจอเจอแต่ผีเฮ้ย มันมาแล้วเฮ้ย ปิดประตูอัดหน้า เราได้เบาเพื่อนเราได้เบา เมื่อกี้เจอพอดีเองเดินไปเจอเลย กำลังจะบอกเลยโจรไม่เจอเจอแต่ผี เอาเพื่อนโอ้โหเกินไป เอา โอ้โหอย่าบอกกับใครนะอย่าบอกกับใครนะว่าผมโดนไล่อย่าบอกกับใครนะว้าวเฮ้ยเฮ้ยฟันโดนได้ไง โอ้โหเพื่อนโอ้โหเจ็บเลย เพื่อนลากผีมาหา เรื่องจบอ่ะ เอ้ยมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว เฮ้ยมันไม่ไล่เรา เบาได้เบาเบาได้เบา เบาได้เบาดื้อพีทียังไม่ทันได้ทำสักอันโดนไล่ตลอด เอากดผิด มาแน่นอน ตะปู เฮ้ยเดี๋ยวเราเอาตะปูไปวางไว้ตรงนั้น ฉันทำพิธีอยู่ใน เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยนั่นไงเพื่อน อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน อย่าบอกกับใครนะอย่าบอกกับใครนะ ว่าผมจะไปปลดปล่อยทำพิธี อย่าบอกกับใครนะ ขอฉีดยาก่อนละกัน อย่าบอกกับใครนะ เบาๆเบาๆอย่าบอกใคร ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เจน เจน อย่ากดพลาดนะเจนนะ มาแล้วมาแล้วได้ยิน กดไม่เคยพลาดอะครับคุณดู เอาเพื่อน ยามตายแล้ว มาแน่นอน นั่น โอ้โหเอากูด้วย เออโดดลงเลย เปิดกล่องก่อน เมื่อกี้สวดเกือบได้แล้ว ป้องกันตัว เอ๊ะ เสียงใครเขาไล่กัน หายากบ้าง ได้เข็มใหญ่พอดี ต้องการเข็มใหญ่ ขอเข็มได้ใหญ่เฮ้ยไอ้ห่า มันมา เอ้ย โอ้มันรู้ ผีรู้ <laughs> ผีรู้ เฮ้ย จ้าจุกตู้ ไปแล้วไปแล้ว เพื่อนมาแล้ว ขอโทษนะเพื่อนนะที่ลากไปหาแต่มันจำเป็น มันจำเป็นจริงๆเพื่อน <laughs> ขอโทษ ไม่ตะปู ไปทำพิธีให้เสร็จ เฮ้ยสวยสวยสวย มาเป็น ไม่มา เปิดกล่องก่อน โอ้โหเพื่อนโดนแทงต่อหน้า โดดลงเลยแล้วกัน เพื่อนโดนแทงต่อหน้า โอ้โห Energy Drink เก็บดาบ เพื่อนเดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อน สวดให้ไวเลยสวด เพื่อนเลย เบาได้เบาหาเจอแต่ยัน ที่เปิดกล่องแดงไม่ใช่อะไรนะจะหาเลือดนี่ไงเข็มใหญ่ ขอเข็มใหญ่ๆเฮ้ยโอ้โหเข็มใหญ่นี่ไงมันมาแล้วโอ้โห ไม่ทัน เข็มใหญ่กู ได้เข็มใหญ่ตอนมันวาร์ปมาพอดี เจ็บเด็กย่าง เฮ้ยแต่เราสวดได้อันหนึ่งนะสวด ปลดปล่อยได้ คนนี้ จะชนะไหมเนี่ยถ้าไม่ชนะคลิปหน้าจะเล่น hunter แล้วนะ เราได้ชุบชีวิต เอาเข็มเอาเข็ม โอ้โหเพื่อนโดนแทงอยู่ข้างล่าง ได้ยินเสียงเลยเมื่อกี้ ไม่น่ารอดว่ะจริง คือเขียนเลย มันมาแล้ว ใช้ได้อันเดียวเอง เราทิ้งเข็มไว้ห้องไหนวะ เอา Energy Drink มาเอาไว้จู เฮ้ย อีกแล้ว ไปแล้ว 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 ไม่อยู่แล้ว ขึ้นลิฟต์แล้วกัน อีกแล้ว โอ้โห ไล่คนเดียว โดนไล่อยู่คนเดียว ทีเดียวตาย <laughs> โดนไล่อยู่คนเดียว อย่างจบอ่ะ คนนี้เขาเล่นแบบดุมาก ไล่คนเดียว ปาน้ำมนต์ แต่คลิปนี้เราก็แบบคืบหน้านะ แบบคือ ทำพิธีได้พิธีหนึ่ง คืบหน้า ถือว่าคืบหน้า คลิปที่แล้วไม่ได้ทำเลยสักพิธี เพื่อนเราจุก <laughs> จุกยังไงก็ไม่น่ารอด ดูจากทรง ไม่รอดจริง เหยื่อ ผู้รอดชีวิตถูกกำจัด โอ้โห เราก็แพ้นะครับ โอเคครับ ผมก็จบคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับใครที่ชอบคลิปผมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ ไปแล้ว ไว้เจอกัน เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาเล่น Hunter ให้ดูนะครับ
มันกากครับมันกากครับไอ้ฟุกมันกากครับทุกคน
ก็ไว้เจอกัน คลิปหน้าปะ
โมครับคีโมครับมันเล่นกากเองครับ